อ๋อสวัสดีครับ ลืมอัดมาอัดเลย ผมเลือกสมบัติเป็น หมวกโจรสลัดนะ ก็จะมาลองเล่นตัวนี้ดูนะครับ วันนี้ โอ้คือเก็บดอกก็สำคัญแต่ว่าเมื่อกี้ผมชนะไปแล้วครั้งหนึ่งนะ ผมอยากได้ win streak เพิ่มนะ ผมก็กดซื้อของทำเกมไปเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาหยิบเป็น Fully Energy นะ ผมยอมทิ้ง Energy Regen ธรรมดาไปเลย Fully มันไวกว่า Win streak นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวรอจบตรงนี้ก่อนนะ คือบางรอบเรายอมทิ้งดอกเบี้ยสิบเพื่อไปเอาดอกเบี้ยที่มากกว่านั้นนะ จากการชนะนะ คุณดู ชนะตอนแรกได้ห้าสิบใช่ไหมเดี๋ยวจะได้ได้หกสิบครับ มันตันแปดสิบนะเห็นไหมได้หกสิบเลยนะ ผมทิ้งแค่สิบบาทผมได้เพิ่มมาเท่าไหร่ห้าสิบนะ ถ้าบวกถ้าลบกับหกสิบแล้ว เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมไปหน่อย อืมโหยตานี้ไปชี้หมดเลยครับ ก็เดี๋ยวไปตัด energy นะ ต้องหยิบมาตัดก่อน กักไว้เลย energy เราเก่งได้คนเดียวพอ ก็เราก็ต้องพยายามหยิบนะ ผมจะพยายามหยิบคีบูทคีแชร์นะ เดี๋ยวไปหยิบเป็นจิกคีด้วยนะ เพื่อคอมโบกับตัวนี้ เพราะว่าตานี้สไปซ์ยืนได้อย่างเดียวนะ เลือดเรา จะแห้งๆหน่อยเห็นไหม ไม่มีใครไปเล่นบันปีนะ ตานี้ตัวที่ตึงน่าจะเป็นสไปซ์พีนะต้องระวัง แต่ถ้าเราเบิร์นมันตายก่อนได้ก็โอเค เราไปหยิบเป็นเทคแชร์เป็นเลือดนะ แล้วก็ไปนี่ เลดดีเครมนะครับ แล้วก็ ดันขึ้นมา มันต้องกันพิษด้วยนะเนี่ยกัน หรือเราจะเบิร์ตตายไม่รู้ว่าผมผมกันพิษไปก่อนแล้วกัน มันหนักไปครับ ความจริงเราควรซิ่งไปหาคีย์แล้วนะ เราข้ามกันพิษปะ คือแบบยังไม่ต้องรีบกันอะไรมากความ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้หยิบอะไร เราต้องชนะ แต่ผมน่าจะแพ้ว่าดูทรงแล้ว โอ้โห win streak ผมไปแล้ววะ โอ้โหพี่แกหยิบ Persistent Venom มาแบกเลยนาฬิกาพิษ ผมโดนเลย โอ้แล้วไม่เก็บด้วยห้องนี้ไม่เก็บตังค์กันนะ ได้มาแค่สี่สิบเอง อืม ผมว่ากระปุกหมูไม่เอาละ มันช้าไป เอานี่เลยดีกว่านะ หรือมีหาคีย์หลักเราดิ นี่ ผมเอาเป็นสมอแล้วกันนะ ผมจะรีหาคีย์นะ การคิดกันหน่อย หยิบนี้มา สไปฮิลครับ ไม่ค่อยอยากหยิบ Ultimate Feed มาเท่าไหร่ตอนนี้ มันไม่จำเป็นขนาดนั้น ก็เดี๋ยวหยิบเป็น Fury Key นะ ดัน Fury ขึ้นมา อันติตามจริงมันต้องดันอันติก่อนนะผมหาไม่เจอมันต้องชิงความได้เปรียบจากอันติ แต่หาอันติไม่เจอ เป็นเออเลย ดวงมันไม่มา มาแต่สไปซ์ดิ ผมได้เบสเลทหรือยัง ยังไม่ได้ก็ช้าเลย ไม่ไหว แพ้ โอ้ย สี่สิบบาทไม่เก็บกันแล้วอะดิ มันดูได้เลยนะว่าใครไม่เก็บอ่ะ นึกว่าไอ้พวกเราไม่เก็บ หยิบหมวกมาไม่เก็บนี่ ทำกันได้ลงคอนะ ปั้นสไปใหญ่ ดันสไปขึ้น แล้วเดี๋ยวไป Ultimate Control ดันขึ้นเลย คู่กับสไป โดนทีน่าจะหนักอยู่ ต้องดันชี้หนึ่งดาวด้วยนะ ต้องหาเวลาดัน ตานี้ถ้ามี เบสชิปนี่คือผมว่าน่าตึงสุดเลย ก็คือจากการสไปพีได้มันต้องวัดเหลี่ยมอะไรว่าใครตัดอะไรเยอะกว่ากัน โอ้ยอีกแล้วว่ะ โดนอีกแล้ว โอ้สตันเหรอ มันก็ต้องเอาเพราะว่าสตันเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันสายตีต้องเอามากัน ไหนๆก็ซื้อแล้วผมเอาเก่งเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาฮิลลิ่งคีครับดันบันขึ้นมานะ จะได้ตัดมันตัดไอ้พวกนี้ไปด้วย มันไส้ ตอนนี้หาแค่เบสเลทเลย เบสเลทมายืนไว้ก่อน โอเค มีคนเก็บหกสิบครับ เริ่มคุยกันรู้เรื่องหน่อย โอ้ซื้อเลยครับ ซื้อเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาซื้อเป็น Attack Boost นะครับ ได้สองต่อนะ ได้ทำให้สไปซ์ตัวใหญ่กับตัดพวกที่มันเล่น War Time Frenzy มันจะมี Vanguard นะครับ มันจะเพิ่ม มันจะหักลบค่าพลังโจมตีเรากับมัน แล้วก็ทำ damage ใส่อะไรของมันสักอย่าง จำไม่ได้ ต้องเล่นโอ้ เจ แอนด์ พี Attack เต็มครับ น่าจะ เสียได้หมดเลย ต้องระวังหน่อยละ ตานี้ดาบกันคีต้องเต็ม กันพิษด้วย ฟีด อืม กันเยอะไปไหมตอนนี้ เดี๋ยวดูอีกที อ๋อ ผมเอาภาษีให้ damage ก่อนนะ พอเก็ตเพนเดี๋ยวค่อย กันคีมาแล้วหนึ่ง ซื้อเลยดันดันขึ้น Energy Ultimate ต่อ ต้องเอาให้เต็มก่อนอันแรกเลย จะได้ลายไหวนะ โอเคเริ่มดันพอสมควรแล้ว ที่เหลือไม่ต้องไปเน้นอะไรมาก ผมก็น่าจะหยิบตัดตัดตัดไปเรื่อยๆ เสียดายตานี้มันเล่นหลากหลายเกินนะเราได้ตัดเยอะไปหน่อยผมไม่รู้ว่าใครมันจะเข้ารอบ แต่ชี้เนี่ยตัดแน่นอนแล้วชี้ว่าดาบมันคือตัดเต็มเลย แต่ฟีดเนี่ยไม่แน่ใจว่าตัดทันหรือเปล่า อาจจะไม่ตันนะฟีดอะเพราะมัน ผมดูแล้วมัน เอาตัวนี้ไปฟีดเนาะแต่น่าจะตายก่อนนะถ้าเล่นอย่างนี้ อ่า มาเวนี้เนาะ ผมเอาเป็นแหวนดีกว่าวะเพราะว่า เหมือนเราจะดันขึ้นได้แล้วนะลองสักรอบนึงผมยังไม่เคยใช้นะครับดูจาก ประวัติได้นะครับมีไม่มีเลย <laughs> เดี๋ยวจะลองเล่นแหวนดูนะ ถ้า work ไม่ work เนี่ยเดี๋ยวดูอีกที ไหนๆก็จะดันขึ้นแล้วมันมันมีโอกาสเจอ skill magic ง่ายขึ้นครับกับซื้อฟรีนะ ไปเลย เดี๋ยวเราดันดันนะ ดับหัก กันพิษกันพิษ ยังไม่ต้องมากเอ้าไปเล่นคีซะแล้วมันไม่เพิ่มคีนะไอตัวแมงมุมอะ เข้าใจผิดอะไรผิดปะนี่ อาจจะเป็นบิวใหม่จะเป็นบิวใหม่ ที่เรายังไม่เคยเจอ ผมกักมาก่อนตัวนี้ เดี๋ยวไป fully feed ต่อ ดันเนี่ยครับสี่บันเนี่ยให้มันเต็มเต็ม พยายามดันให้เป็นสามดาวแล้วมี skill นี่ครับมี Fully Release มาช่วยตอบนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย โอเค ผมว่าพิษไม่ต้องการแล้วแหละเพราะว่ามันจะตายแล้วด้วย มันเอาอะไรมาผมดูดิ โอ้ย เบดเลดก็อยากได้นะเนี่ยมันเข้าเลดเลย ช่วยไม่ได้วะ ผมว่าเดี๋ยวผม ตามจริงมันต้องเอาเบดเลดนะเพราะเราไม่มีอะไรขึ้นเลดเลยผม เสียดายอยู่นะ แต่มันโลภ ความโลภมันครอบงำ เห็นไหมมันขึ้นช้านะก็เอาเบดเลดช่วย มันน่าจะได้อยู่นะอุ้ยไม่ทันว่ะ โอ้ พลาดเองที่ไม่หยิบเบดเลดมานะ อันนี้โทษตัวเอง หยิบมั่วๆดันตอนนี้ เออผมเอาไงดีวะ ผมควรเอานี้ทองหรือเอานี้ทองเนี่ยผมเอานี้ทองเลย มันก็คล้ายๆกันนะ เรา save แค่นี้ปะ แล้วเดี๋ยวไปรีหา key เราดีกว่า หาตัด มีคนเล่นฮิวล้วนอ่าต้องตัดฮิวนะแบบนี้ ตัดฮิวสักหน่อยไม่งั้นไม่ไหว ดันคีย์ด้วยจะได้ ไม่ไหว ยังไม่ไหวพอนะโดนอีกหก อุ้ย ต้อง damage ละ ไม่ไหว ผมว่า forget pain ดีกว่า เบดเลดครับเบดเลด พีทไม่ตัดแล้วครับปล่อยเลย เดี๋ยวเอาคอกาด combo กับเลดรีเคมนี่น่าจะ work อยู่นะเนี่ยผมลองดู ถ้าเรายังไม่ตายก่อนนะ ตัดดาบเราหนึ่งเองนะ เอา Forget Pain ไป โอเค เดี๋ยวขึ้น Forget Pain ให้ตันเลยก็ได้ จะได้ถึกหน่อย คู่ก็เล่นคู่กับสไปซ์แชร์แชร์กัน ถ่วง damage ถ่วงอะไร แล้วถ้าเจอพีพีเดี๋ยวหยิบมาแก้ด้วยเลย สไปพีท ใช้หรือยัง น่าจะยังไม่ได้ใช้นะ ผมกดนี่ก่อนเลยนะ อุ้ย เจอแล้วนะครับ อันติทอง ดันบันพิษขึ้นมาครับ เดี๋ยวมาเอา Ultimate Control ต่อ เราจะได้รีมันมันดันขึ้น สามบันรียาวๆ ดันฮิวดันอะไรด้วย เพลินๆ เดี๋ยวหาตันตันมานะ เอามากันพวกสไนนะ พวกสายตีทั้งหลาย อือฮะ กันที่ อ๋อ คีบูทดีไหม ไม่ไปคีแชร์ดีกว่า เอาสไปซ์ดันให้มันใหญ่ คีเดี๋ยวเหลือตัดฮิวนะ มันยังไม่ได้ก๊อปเลือดเลยนะเนี่ย หรือมันก๊อปมาแล้วว่ะ โอ้ถ้ามันโดนผมตบมัน มันคิดว่ามันไหววะ ถ้ามันโดนตัวนี้ตบตายเลยนะ โดนไปห้าพอดีนะ ผมจะฮามากเลยถ้ามันตาย นี่ไงตาย อ๋อ อ๋อ มันกดแล้วเหรอ โอเค โอเค นึกว่ายังไม่ได้กดฮาเลยดิ เดี๋ยวดันสไปค์ขึ้นสี่ดาวแล้วเรารีรัวๆแล้ว หาพวกหาขึ้นเลทก่อนครับ เราจะมุ่งเลทแล้วอันตีเราได้ตีทองเราปล่อย ไปเลทก่อนตอนนี้ ตัดสไปค์นะ สวยอันตินี่มาโอ้โห มันมาอย่างนี้เราจะไปไง เราไม่ตัดแล้วนะอันติเรา ดีหาดันเลทดีกว่า หรือผมรีเล่นๆดีวะ โหเจอเลย เดี๋ยวเราต้องไปหยิบเป็น Fully Attack มาแล้วนะ กันให้เราหน่อย เดี๋ยวจะตาย มันเวทเลย โอ้เล่นน้ำแข็งนะมันเลยเอาสไนอยู่หรือเปล่า โอเคได้ละ เดี๋ยว อ่าแบบ ฟูเรียแตกเดือดดัน เรียบร้อยครับ เรทเราขึ้นนะสไปเราแตกฟูเรียแตก เดี๋ยว พ็อกเก็ตเพนนะ จิกหน่อยนะเดี๋ยวไป มันตีรัวเลยนะงั้นเราไป เราดันฮิวนะฮิวจะขึ้นแล้วดันฮิวขึ้น แอตแทกนิดต่อ มันตายแล้วปะตายแล้วนะ ก็ของดีอยู่นะเนี่ยมันหาสกิลทองง่ายดีสำหรับคนไม่มีดวงอย่างผมนี่สุดยอดเลย โอ้ไม่ไหว จะได้อยู่แล้วนะเสียดายมาก ไม่รู้มันตัดอะไรผมเนี่ย ร้อย จัดการแล้วนะครับ เจ เอ็น พี เมื่อกี้ผมพลาดที่ไปแวะอย่างอื่นอันหนึ่งอ่ะคือมันจะขึ้นเหรียญทองได้อยู่แล้วพลาดเอ๊ะจะขึ้นสี่ดาวได้อยู่แล้ว เกือบไปครับเกือบไป พิษแทบไม่ส่งผลอะไรเลย เมจิคีหาไม่เจอครับแต่เราก็โอเคนะนี่เราการคีตันนะครับ คีเราได้ครั้งเดียว skill มาถึงช้า เมื่อกี้ชนะได้ Forget Pain แบกเลย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เกือบแตก ดีนะมาแบกเราได้การตาม stack Fury และ Fury เราเยอะซะด้วยนะ มัน combo นะคือ ผมไปดูมาคือเขา combo อ่าคอกาดนี่นะคู่กับอ่าตัวนี้เลดรีเคมโอ้ย เลดขึ้นปื๊ดเลยคุณดูดิ ปื๊ดปื๊ดอะ จริง มันยิงมากี่นัดไม่รู้อะแต่แบบผมรับจบหมดอะเบดเจอตัว snipe นะเคาน์เตอร์ง่ายๆถ้าเล่นเลดคุณไปหยิบเนี่ยเลดรีเคมเนี่ยเบดเลดดีจัดเลยถ้ามีฟีดก็เอาฟีดนะ สายเขาเป็นสาย Vanguard นะ War Time ขึ้นแล้ว Vanguard โป๊กนะ ถ้า Vanguard ทองผมอาจจะแตกได้นะ แต่ดูแล้วเขาไปสายตีอย่างเดียวเขาไม่ไปคีปะ ทำไมเขาไปคีแล้วเขาไม่หยิบเมจิคีมานะผมไม่ติดเลยหรือ หรือเขาดวงไม่ดีก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพราะผมตัดคีตันนะโอเคโอ้ยเป็นไง เล่นแบบ หนึ่ง item ตังหนึ่ง item refresh อีกอันหนึ่งนี่ตามสถานการณ์นะดูเอา ถ้าเลือดเหลือน้อยไม่อยากเสี่ยงเล่นสายติ๋มก็ไปเลือด อ่าถ้าจะ high risk เลยดูแล้วไหวแน่ๆก็ไปหยิบพวกตังมา อันนี้คือ ดูละผมขึ้นไม่ทันแน่ <laughs> การันตีหยิบมาเลย ลองใช้ดูก็โอเคอยู่นะสาม skill ทอง คือถ้ามีเวลาหน่อยคือมันตายกันไวเกินครับถ้ามีเวลาหน่อยผมดันฮิวขึ้นมาได้ได้ฮิวทองด้วย คุ้มเลย เสียดายอยู่มันรีบตายกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ